Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. พอจบสักเขธรรมคตตามบทบาท ทั้งคำอาสน์คำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสรวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในพิธีมงคล ตามยุคบนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทางเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ในเคหาอารามวัดหลวง กระทรวงคลั ง ทางพระยาวาสุกีภูมิฤทธิ์ตั้งแต่ทิศบูรพามาอีสานตลอดทางบ่อปุรุษีผู้มีญาณจงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนาครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเกินเนินภูผาพางค่อย เสด็จลงแล้วตรงมาสู่ยังพื้นพระสุธาปฐพี แล้วเสด็จค่อยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใจ ในวันนี้ คณะยาตราคณะธุดงค์ธรรมยาตราสุวรรณภูมิสุปทุมได้มีการจาริกธุดงค์มา พักแรมและมาอาศัยณสถานที่นี้และมาขอสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ขออัญเชิญทวยเทพเหล่าเทวดาเหล่าดวงวิญญาณ ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณก็ดีที่อยู่ณที่นี้ก็ดีขอท่านทั้งหลายโปรดได้มาอนุโมทนาและมาอำนวยอวยพรอำนวยอวยใจมาเป็นพยานสื่อพยานร่วมอนุโมทนากับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่ได้จาริกมาก็ดีขอบุญกุศลในการประพฤติปฏิบัตินี้จงปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ที่ถึงสุขก็ขอให้ถึงนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนด้วยเทอญ สาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ